วันนี้พวกเจ้ามาทำอะไรกัน
ประกวดเต้น
แล้วพวกเจ้าจะมาประกวดเต้นเพลงอะไรกันล่ะ
คุณพ่อจำเป็น
มาจากโรงเรียนไหนกันล่ะเนี่ย
โรงเรียนวัดนิยมยาตรา
อ๋อ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนดีศรีตำบลด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้น เด็กๆมากันเยอะแยะเลย ประกวดเต้น ประกวดเต้น เฮ้ยนี่ก็ประกวดเต้น
เช้าเช้าเช้าเส้นกระตุกรีบลุกขึ้นมาอาบน้ำกินข้าวกินปลาแต่งหน้าแต่งตารอคิดถึงเธอสายสายสายสมองไม่ไบรหัวใจเออเรอบลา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 คิดถึงเธอทุกวินาที bye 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 เธอยังไม่มาอิท่าไม่ดี feeling bad ไม่ happy เย็นเย็นเย็นก็เลยเต้นแรงเต้นกายอย่างเงี้ยเธอทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เธอรู้บ้างไหมว่ามีคนจะเป็นจะตายทุกครั้งที่หายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกก็เห็นแต่ภาพเธอเช้าสายบ่ายเย็นหัวใจมันเน้นว่ารักเธอกี่โมงกี่ยามก็ยังสม่ำเสมอความคิดถึงตัวเธอช้างชนกับความรักเขาจังเบอร์ รอรอเธอเธอก็ยังไม่มา
เช้าเช้าเช้าได้กลิ่นความรักช่วยมา สายสายสายเก็บเข้ามาไว้ในหัวใจฉัน bye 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 จะทำอะไรก็คิดถึงกัน เย็นเย็นเย็นมันเกิดอาการอยากเห็นหน้าเธอ บ้างไหมว่ามีคนจะเป็นจะตาย ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกก็เห็นแต่หน้าเธอ
เช้าสายบ่ายเย็นหัวใจมันเน้นว่ารักเธอกี่โมงกี่ยามก็ยังสม่ำเสมอความคิดถึงตัวเธอช้างชนกับความรักเขาจังเบอร์อยากขอเต้นรำกับเธอสักเพลง เช้าสายบ่ายเย็นหัวใจมันเน้นว่ารักเธอกี่โมงกี่ยามก็ยังสม่ำเสมอความคิดถึงตัวเธอช้างชนกับความรักเขาจังเบอร์จะรักเธอจะรักเธอตลอดเวลา